พบกับการผลิตรายการบนแพลตฟอร์มใหม่ของสถานีวิทยุอสมท ที่นี่ MCOT Radio Network FM 100.5 News Network FM 99 Active Radio FM 96.5 คลื่นความคิด FM 95 ลูกทุ่งมหานคร FM 107 Met 107 for Life and Music และสถานีวิทยุอสมทภูมิภาคทั่วประเทศ คุณจะได้พบกับรายการความบันเทิงและกิจกรรมต่างๆของสถานีวิทยุอสมทเต็มรูปแบบจากรายการบนหน้าปัดวิทยุสู่รายการออนไลน์รับชมรับฟังสดและย้อนหลังได้ทั่วโลกทาง YouTube MCOT Radio Network Channel ทุกรายการของสถานีวิทยุที่คัดสรรแล้วจะมารวมอยู่ที่นี่เร็วๆนี้ ทางเลือกใหม่ที่คุณต้องไม่พลาดผลิตรายการโดยสถานีวิทยุอสมท MCOT Radio Network